เคสนี้เคยพลาดจนทำให้หน้าท้องพัง ด้วยการไปดูดไขมันกับคลินิกไม่ได้มาตรฐาน รีวิวจริงแบบไม่จ้าง
เคยดูดไขมันมา มันก็เลยแบบว่าเป็นร่องไม่สวย เหมือนกับทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นร่องเป็นคลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เรียบ
หุ่นพังเพราะมีลูกหนึ่งแถมไปดูดไขมันจนทำให้พังหนักกว่าเดิมอีก
ไม่มีความมั่นใจในการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่สวยอะไรเงี้ย มีพุงก็เลยแบบตัดสินใจทำเลยดีกว่า
มันขัด feel เนาะคุณแม่
ใช่เลยแบบไม่ได้โชว์อะไรกับเขาบ้าง
คือ อ่า
<laughs> อยากใส่เอวลอยแบบเด็กๆกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากโชว์บ้างอะไรประมาณนั้น
ก่อนจะมาตัดเคยออกกำลังกายบ้างไหมคะ
มีค่ะจนแบบว่าก็ bodyweight บ้างอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยจนแบบไม่ไหวแล้ว ท้อทำไม่ได้
เหมือน
โลสองโลเองแต่หน้าท้องมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
เกิด แล้วทำไมคุณแม่ถึงเลือกมาตัดหนังหน้าท้องที่นี่เท่านั้นคะ
ดูรีวิวมาเป็นปีแล้วค่ะ
อืม
เลยแบบเฮ้ย มาแล้วต้องลองละให้ดูมาหลายที่ค่ะว่าสะดือสวยแผลสวยโอเคค่ะเรียบสวย ถูกใจค่ะแต่แล้วก็ไม่คิดว่าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะต้องเลือกที่ qprime ที่นี้นะคะ